โอเคค่ะ น้องจ๋าสวัสดีนะคะ วันนี้พบกับป้าธัญวัฒน์อีกแล้วนะคะ <laughs> วันนี้พบกับป้าธัญวัฒน์แต่ว่าช่วงบ่ายๆนิดหนึ่งนะคะวันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็ จะมาคุยกับน้องๆหลายๆอย่างนะคะ <laughs> ก็เทปตัวนี้ เดี๋ยวป้าธัญวัฒน์จะอัดทิ้งไว้อาจจะยังไม่ได้ปล่อย อาจจะยังไม่ได้ปล่อยคลิปลงไป อาจจะยังไม่ได้ปล่อยเทปลงไปนะคะ วันไหนที่แบบว่า วันไหนที่แบบว่า มันไหนที่ป้าธัญวัฒน์ไม่ได้อัดเทปป้าถึงจะปล่อยคลิปตัวนี้ออกมานะคะ <laughs> โอเคนะคะก็ ป้าธัญวัฒน์ก็ คิดถึงน้องๆทุกคนนะคะ อันนี้ก็อ่านลง YouTube ด้วยนะคะ อ่านลง YouTube ด้วย แล้วก็ลง Facebook ด้วยนะคะ พอดี ป้าอัดทิ้งไว้ด้วยก็เลย อาจจะอัดทิ้งไว้ป้าจะอัดทิ้งไว้ เอาไว้ว่าวันไหนที่ไม่มีเทปลงป้าถึงจะปล่อยลงไปนะคะ แล้ว ก็มาคุยกับน้องๆหลายๆอย่างเกี่ยวกับธุรกิจ TSW แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในธุรกิจ TSW หลายๆตัวนะคะ ก็อยากเชิญชวนน้องๆด้วยนะคะให้เข้ามาทำในธุรกิจ TSW ด้วยกันนะคะแล้วก็ถ้ามองหาธุรกิจอยู่ถ้ามองหาธุรกิจจะทำอยู่ถ้ามองหางานจะทำอยู่ ถ้าน้องๆยังไม่มีก็ ป้าแนว่าก็อยากชวนนะ ก็ออกมาแบ่งปันน้องๆว่า อยากให้เข้ามาในธุรกิจ TSW เป็นธุรกิจที่มันทำง่ายอะนะคะแล้วก็ครูสตาร์ความสามารถป้าแม่ของเราก็เสกสร้างธุรกิจนี้ขึ้นมาก็เพื่อช่วยเหลือพวกเรานะคะเพื่อช่วยเหลือพวกเรา เพราะว่าธุรกิจมันก็แบบว่ามันทำง่าย ทำอยู่หน้าจอโทรศัพท์เครื่องเดียว แล้วก็ เราก็ไม่ต้องแบบว่าลงทุนเยอะใช่ไหมคะ และแถมยังผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่ครูเขา ผลิตขึ้นมาก็เพื่อช่วยเหลือชีวิตพวกเรานะคะ ส่วนป้าธัญวัฒน์นั้นป้าธัญวัฒน์ก็กินทุกวันอยู่แล้วนะคะผลิตภัณฑ์นั้น ป้าธัญวัฒน์ก็ วันนี้ก็มาคุยกับน้องๆด้วยแล้วก็จะมากินก็คงจะต้องกินเอสนาไปด้วยนะคะเพราะว่า เอสนานั้นป้าธัญวัฒน์กินทุกวันอยู่แล้วนะคะป้าธัญวัฒน์กินทุกวัน นะคะ มันเป็นสเต็มเซลล์จากประเทศเยอรมันนะคะ ขอโทษนะคะ เป็นสเต็มเซลล์ชั้นหนึ่งจากประเทศเยอรมันถ้าน้องๆรักตัวเองนะถ้าน้องๆรักตัวเองแบบว่า ไม่อยากให้ตัวเองแก่ก่อนวัย สเต็มเซลล์ตัวนี้มันจะช่วยได้มากเลยเพราะว่ามันจะช่วย สร้างเซลล์ ใหม่มาแทนที่ให้เรา สร้างเซลล์ใหม่มาแทนที่ให้เราแล้วก็ เมื่อเซลล์เก่าเราเสื่อมไปเสื่อมสลายไป เราก็สามารถ กินสเต็มเซลล์ตัวนี้ลงไปถ้าปริมาณเยอะหน่อยแล้วผิวพรรณเราจะผ่องใสขึ้นมาเหมือนเดิม หน้าตาเราที่แห้งกร้านผิวพรรณเราที่แห้งกร้าน มันก็จะค่อยๆคืนสภาพขึ้นมานะจะทำให้เราดูแลอ่อนเยาว์แล้วก็ผิวพรรณผ่องใสขึ้นนะถ้าน้องๆรักตัวเองก็ ให้สนใจในชีวิตตัวเองนะให้เข้ามาในธุรกิจ TSW หรือ ผลิตภัณฑ์ที่ ลงผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าไม่แพงมากที่สามารถคนระดับพวกเราจับต้องได้ครูของเราเสกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือชีวิตคนจนๆอย่างพวกเรานะคะเพื่อให้คนจนๆอย่างพวกเรานี้มีโอกาสได้สัมผัสหรือได้มีโอกาสได้กินผลิตภัณฑ์ชั้นหนึ่งเหมือนกับคนรวยๆเขานะเพราะฉะนั้นน้องๆก็ต้องเล็งเห็นด้วยนะคะว่าธุรกิจตัวนี้ครูนั้นเสกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือพวกเราโดยเฉพาะสเต็มเซลล์ตัวนี้นะ นี่นะคะ เอสนานี่นะเป็นผลิตภัณฑ์อย่างดีเลยชั้นหนึ่งเลยค่ะที่กินแล้วโอ้โหใครกินทุกคนผิวพรรณสวยขึ้นทุกคนนะคะน้องจ๋า ผิวพรรณหน้าตาสวยเปล่งปลั่งขึ้นทุกคน คนที่เขากินไปก่อนเราแล้วเขามีผิวพรรณหน้าตาดีขึ้นมากเหมือนกับป้าธัญวัฒน์ป้าธัญวัฒน์ก็เหมือนกันนะกินมา ก็เป็นหมดไป11 12 กล่องแล้วก็มีความรู้สึกว่าหน้าตามันสอใสเกลี้ยงเกลาขึ้นเยอะเลยนะเพราะนั้นก็ถึงอยากชวนน้องๆนะให้เข้ามาสัมผัสใน ผลิตภัณฑ์ของครูของเราซึ่งครูของเราทำขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือ ผู้ช่วยเหลือพวกเราคนจนๆโดยเฉพาะเพื่อช่วยเหลือให้ชีวิตเพื่อนๆมนุษยชาติมีคุณภาพชีวิตแล้วก็มีผิวพรรณหน้าตาที่เปล่งปลั่งสวยงามขึ้นทุกคนนะ ถึงแม้เราจะเบี้ยน้อยหอยน้อยแต่เราก็สามารถสัมผัสเราก็สามารถมีโอกาสได้กินผลิตภัณฑ์ที่ดีได้เพราะว่าครูสิตาพรสวรรค์ป้าแดงของเรานั้นเล็งเห็นชีวิตของมนุษย์สำคัญกว่าเรื่องเงินทองแล้วนะคะทุกวันนี้ครูออกทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลอย่างเดียว ครูผลิตสินค้าทุกตัวออกมาคือเพื่อช่วยเหลือพวกเราช่วยเหลือชีวิตคนจน
1.0 ลิตรเทอร์โบ
ช่วยเหลือชีวิตคนรากหญ้าทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสเต็มเซลล์ไม่ว่าจะเป็นไฮนาตี้นะ
ทั่วประเทศ
กินแล้วทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งสวยงามขึ้นทุกคนนะ นะใครกินใครใช้ก็ติดใจทุกคน กินอย่างมากไม่เกิน10 หรือ 20 กล่องนี้อายุจะหนุ่มขึ้นไปไม่ต่ำกว่า3 ปีเลยนะนะ น้องๆหลายคนที่เขากินไปแล้วเขาพิสูจน์ได้เลยนะ ว่ากินไปแล้วต่อเนื่อง ประมาณ20 หรือ 10 กล่องหรือ 20 กล่องนี้แต่ถ้าเราไปโบท็อกแล้วถ้าเราไปจ้างให้เขาเสียเงินให้เขาโบท็อกดึงหน้าดึงตาเนี่ยโอ้ยิ่งหมดเยอะใช่ไหมคะ ยิ่งหมดเยอะกว่านี้ใช่ไหมคะยิ่งหมดเยอะกว่าที่เรามาสั่งกินผลิตภัณฑ์เมื่อกินเยอะด้วยซื้อกินหลายๆตัวแล้วก็ยังได้เข้ามาเป็น ตัวแทนในระบบ TSW ด้วยนะ ซื้อกิน 10-20 กล่องนี่ก็สามารถสมัครเข้าในระบบ TSW ได้แล้วนะคะน้องจ๋าโอเคนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ iFocus นะคะนี่นะ iFocus ตัวนี้ก็สุดยอดเลยค่ะกินไปแล้วบำรุงสายตา สายตาเราสั้นสายตาเราพร่ามัวสายตาเรา แบบว่า เราดูโทรศัพท์มากหรือว่าดูโทรทัศน์มากทำให้สายตาเราแบบว่า อาจจะเป็นสายตาแบบฝ้าฟางสายตาเอียงอะไรอย่างนี้นะคะนี่ช่วยได้มากเลยนะ มันสุดยอดเลยกินดีมากกินง่ายๆนะสีกซองปุ๊บแล้วเทใส่ปากเลยแล้วก็กินน้ำตามอย่างนั้นก็ได้อร่อยหอมอร่อยหวานอมหวานอมเปรี้ยวเหมือนกับขนมเด็กน้อยเลยเย็นๆด้วยนะคะมันสุดยอดจริงๆนะผลิตภัณฑ์น้องๆลองเข้ามาสัมผัสนะไม่เชื่อป้านะคะ ผลิตภัณฑ์ในระบบ TSW ถ้าสนใจธุรกิจน้องๆก็เข้ามานะน้องๆก็เข้ามาได้ผลิตภัณฑ์พวกนี้ป้าธัญวัฒน์กินทุกวันนะกินทุกวัน กินทุกวันเลยแล้วทำให้เราแบบว่า สายตาเรารู้สึกว่าสว่างไสวขึ้นแล้วจ้าขึ้นไม่พลาดไม่มัวเหมือนแต่ก่อนนะ นอนดึกๆก็ไม่เป็นไรนอนดึกๆก็ยังโอตาใสแจ๋วอยู่เลยนะสุดยอดจริงๆนะเขาให้กินแค่วันละซองนะตัวนี้ผลิตภัณฑ์ทุกตัวนี้ก็แต่ถ้าสองตัวนี้ใครอยากจะเร่งให้แบบว่าอยากจะเร่งให้ผิวพรรณสวยงามขึ้นไวก็ต้องเร่งนะอาจจะกินเช้าซองเย็นซองก็ได้นะคะโอเคนะคะนอกจากวันนี้คลิปนี้ป้าธัญวัฒน์ก็มาแนะนำกับน้องๆแค่นี้นะคะเอาไว้คลิปหน้าก็ค่อยเจอกันอีกทีนะคลิปนี้ป้าก็จะส่งลง YouTube ด้วยแล้วก็อาจจะส่งเข้าชิงรางวัลกับครูสิตาพรสวัสดิ์ป้าเด้งได้ด้วยนะถ้าไงก็ฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะโอเคจ้าสวัสดีจ้าน้องจ๋า